างสาวรัตนาพรหอมหวน หรือสาวน้อยเพชรบ้านแพง นายเอกวัฒน์ศรีคำผู้เป็นบิดานางมรดีเท่าอุดมผู้เป็นมารดาพร้อมด้วยทั้งบริวารให้มีความสุขเกษมสารประสบแต่สิ่งอันเป็นสัพพมิมงคล ตลอดกาลทุกเมื่อเทิน สิบนิ้วจะประนมเนื้อเกศาไหว้พระพุทธพระธรรมลำโลกาพระทรงทรงศิลาว่าโดยจงคงคายมนามาเป็นแกน พระสุเมรุหลักโลกสูงรังดินน้ำลมไฟอันมั่นคงจึงดำรงได้รอดเป็นกายมา ลูกจะไหว้คุณบิดาและมารดอนครูพักอักษรสิ้นทั้งหลายอันสถิตเทพสายสมุทธา อันหนึ่งจะบังคมบรมพงษ์ทรงหงเหินระเหตุพระเวหา ไหว้องค์พระอิศวรเจ้าโลกาพ่อพระพรหมเทวาธิบดีไหว้พระฤาษีสิทธิ์และคนทันวิษณุกันอันเรื่องสี สาบสันเครื่องเล่นในธรณีจึงได้มีปรากฏแต่ก่อนมา เคารพคุณครูอัคคีพาหูปุพังนมัสกริยะเทวะครูอาจริยังวันทามิอหัง พันตายปูเชมิสทาโสติภวันตุเม สีสีสิบนิ้วของข้าพเจ้าขอน้อมเกล้านมัสการคุณแก้วสามประการเป็นยอดยิ่งเอง อันเป็นมหามงคลมิ่งทั้งพิภพสิ้นมหันนบทุกขอบเขตแผ่อำนาจข้าพเจ้าขอคารวะครูผู้รู้ไสยศาสตร์จึงได้ร้องประกาศตามหลักการ คุณครูที่ได้ฝึกหัดมาจนเชี่ยวชาญทั้งครูอาจารย์ที่ได้ไหว้วานไถ่ถามทั้งครูแนะครูนำ ครูพักลักจำครูกระทำพิธีอันเป็นปิ่นมหาอิสราธิบดีดิโลก จงมาชูช่วยอุปถัมภกแก่ข้าพเจ้าอีกทั้งปิตุเรศเกตเกล้าและชนนี อีกทั้งเทพยดาทุกราศีพร้อมสะพังจงมาสถิตยับยั้งคอยรักษา ช่วยอนุโมทนาอุปถากตามหลักพระประสงค์ที่แจ้งเหตุในวันนี้ขอเชิญเทพยดาเจ้าทุกที่สาทุกราศีจงลงมาชูช่วยข้าพเจ้าป้องกันอุปัตถวันจะเกิดมี ให้สำเร็จเป็นเนืองนิดเสมือนหนึ่งโอดอมรินทร์ฤทธิ์อันเรื่องเดชเดชา ขอเดชะพระโลกเชษโลกุตระจงมาประสิทธิประสาทพรในวันนี้เตือน อิติปิโสภควาสาธุมือข้าพเจ้าสิบนิ้วยกขึ้นเหนือระหว่างคิ้วประนมนมัสการ ข้าพเจ้ารำลึกนึกสรรเสริญเจริญพระคุณพระบิดายี่สิบเอ็ดคุณมารดาสิบสองคุณแม่โพศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่คุณแม่พระธรณียี่สิบเอ็ดคุณแม่พระคงคาสิบสองคุณพระเพลิงหกคุณพระพายเจ็ดคุณอักษรสี่สิบเอ็ดคุณอักขระสามสิบสามคุณพระอาจารย์สิบทัศคุณพระอุปัชฌาย์คุณพระกรรมวาจาคุณพระอนุสาศาสตร์คุณอัศวาสคุณปัสวาส
ขนลุกเลยครับพี่น้องครับพิธีดีไรครับ เป็นตาได้บุญเป็นตาส่วง
คุณมิสวาทคุณณดวงแก้วสามประการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งจึงรวมเป็นคุณพระโลกุตระธรรมเก้าด้วยเดชะข้าพระพุทธเจ้าจะทำการสิ่งใดจะทำการสิ่งใดก็จงให้ประสิทธิ์คุณพระฤาษีผู้มีอิทธิฤทธิ์
นะครับ
ทั้งร้อยแปดพระองค์พร้อมผู้ทรงฤทธาบารมีคุณพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลี อันเป็นที่เคารพนับถือแห่งฝูงชนคุณพระทศพลยานคุณพระพุทธเจ้าทั้งสามสิบทัศอันเป็นพระพุทธบารมี
ไปเห็นปากยักบาท
คุณพระธรรมทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ คุณพระรัตนตรัยคุณพระธาตุคาถาคุณพระสถูปเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์อันรุ่งโรจน์ชัชวาลคุณพระธรรมวิหารสี่ทั้งหลายคุณพระโมคคัลลาคุณพระสารีบุตรคุณพระอนุรุทธคุณพระอุปคุตเถระคุณพระอานนท์คุณพระควัมบดี คุณพระตรีนิสิงเหคุณเลขคุณยันคุณพันคาถาคุณว่านและคุณยาตะกรุดปิสมรคุณผ้าประเจียดและมงคล คุณพระมหาสัตราอันเรืองเดชวิเศษสุดคุณพระอินทร์หกพระจันทร์สิบห้าพระอังคารแปดคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระเสาร์สิบ
ขอให้ครอบครัวน้องอิงอยู่เย็นเป็นสุข นะครับรวมไปถึงพี่น้อง
คุณพระหัสบดีสิบเก้าคุณพระราหูสิบสองคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดพระเกศเก้าคุณพระพุทธเจ้า
เอฟซีแฟนคลับที่กำลังรับชมอยู่นี่ครับก็ให้ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย นะครับบ่เจ็บบ่จน
อันที่เคยได้อุบัติมาก็ให้ประสิทธิข้าพเจ้าขออัญเชิญพระพุทธคุณังพระธรรมคุณัง
นะครับ
พระสังฆคุณังเสด็จมาอยู่กำเกตเหนือกล้าวซึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่บ่าเบื้องซ้าย
พ่อช้างสวัสดีครับ
อัญเชิญคุณพระนารายณ์เสด็จมาอยู่บ่าเบื้องขวาขออัญเชิญคุณพระเวทมนต์ไสยเรศจงประสิทธิ์มนต์ไสยเวทแก่ข้าทุกวันวานผ่านราตรีคุณพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ค่ะเพิ่นได้ธูปมาแล้ว
ที่ได้อุบัติมาขอจงประสิทธิดังวาจาเป็นมหามงคล อันใหญ่ยิ่งด้วยเดชะครูบาที่ใหญ่อันเลิศล้ำที่สถิตยังทำคูหาขออัญเชิญเป็นกรรมสิทธิ์พรามจะทำการสิ่งใดจะทำการสิ่งใดจงประสิทธิทุกประการพินทุตังชาตังภวันตุเมนะคือพระกกุสันโธโมคือ พระโกนาคมโนพุทธคือพระพุทธกัสสโปธาคือพระโคตโม ยะคือพระเมตไตรโยขออัญเชิญคุณครูทั้งเก้าได้มาเป็นเข้าเป็นกบข้าพระเจ้าจักทำการสิ่งใด ก็จงให้ประสิทธิเมแก่ตัวข้าพเจ้านากาลบัดนี้เตือนสิทธิกิจจังสิทธิกัมมัง สิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชจิโยนิจังสิทธิลาโภ นิรันตรัง สาธุวันทิตวาอาจาริยปาทังเมสกริยสัมพินทยายังสัพพโทสังวินาศตุเต สิริเทพเยวิโยธยามังมเหสรังปทวสังวิสุทธเทวสะสมุโพธิพยะ สังเคมันตุจงประสิทธิเมโอมพระภูมิพระธรณีกรุงพาลีตั้งเปยปริวารา เอหิสัทธายะอาคัจฉันตุปริพุนชันตุสวาหายะ นะมามิสิรสานาโคปตวยังปริหารโกสกสัมปติสัพพทาปุริมติสัง ทัตรัตโทจะมหาราชาติสาภาเคเตปิตุเมอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอาคเนยสมิง คันทัพโพจะมหาราชาติสาภาเคเตปิตุเมอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะทักษิณรสมิง วิรุฬหโกจะมหาราชาติสาภาเคเตปิตุเมอนุรักขันตุอโรคเย นะสุเขนะจาหรัตสมิงเทวาจะมหาราชาติสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาปัจจิมรสมิงวิรูปโคจะมหาราชา ติสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขจะมหาราชาติสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาอีสานสมิงยักขาจะมหาราชา ติสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาสุปพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุตกังวรังอาคัจฉันตุปริพุนชันตุ โอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะ